สวัสดีครับ ผมณรงค์ซื้อขายรถมือสอง วันนี้ฤกษ์ดีส่งมอบรถอีก1คันครับ สำหรับคันนี้ไปที่จังหวัดขอนแก่นนะครับผม ต้องขอขอบคุณลูกค้า จากขอนแก่นนะครับ ที่ให้ความไว้วางใจกับทีมงานของณรงค์ซื้อขายรถมือสองครับ คันนี้ จัดกันแบบง่ายๆนะครับ อนุมัติเร็วเอกสารไม่ยุ่งยากนะครับ เป็นรถเทรลเลอร์นะครับ10 ล้อนะครับฮีโน่นะครับผม ครับสำหรับคันนี้ทางทีมงานก็ เช็คระบบให้ลูกค้าพร้อมใช้นะครับ มี ทำสีให้ใหม่ทั้งคันนะครับ ตกแต่งภายใน VIP ให้ใหม่ นะครับ มีฟรีแบตเตอรี่ใหม่ 2 ลูก เช็คระบบเบรกเช็คระบบไฟ เช็คจุดรั่วซึมนะครับ เช็คระดับของเหลวให้ลูกค้าฟรีนะครับ ปูพื้น ให้ฟรีนะครับผม สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจ รถที่ร้านเรายังมีให้เลือกชมอีกหลายคันนะครับ ให้โทรติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 090-858-8220 นะครับผม ขอให้ลูกค้า ขอนแก่นนะครับผมเดินทาง ปลอดภัย ธุรกิจการงานเจริญรุ่งเรือง ค้าขายร่ำรวย เงินทองไหลมาเทมาให้ได้คืนร้อยเท่าพันเท่านะครับผม ขอให้ลูกค้าโชคดีมีชัย เฮงเฮงรวยรวยๆครับผม